ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ วันนี้ผมได้โหลดโปรแกรมมาแล้ว คือ Adobe Photoshop CC นะฮะ เวอร์ชัน CC ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็ไปหาโหลดกันได้ใน Google นะครับ search ไปเลย Adobe Photoshop CC Full Crack หรือ Full Keygen ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมโหลดมาแล้วครับ Adobe Photoshop เวอร์ชัน CC นะฮะ เราจะเข้าไปดูกันนะครับในโฟลเดอร์นะฮะ ก็ในนี้ก็จะให้มาประมาณ3โฟล2โฟลเดอร์กับอีก1ไฟล์ zip นะครับ เราไม่ต้องสนใจไฟล์ zip มัน เพราะเขาแตกไฟล์มาให้เราแล้ว เราจะมาดูโฟลเดอร์ crack กันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัว crack ของเวอร์ชัน64 บิต แล้วก็ 86 บิตนะครับ หน้าตาตัว crack ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอนการวาง crack กันอีกทีนึง ตอนนี้ผมจะมาสอนการ setup ก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ Adobe CC แล้วก็คลิกตัว Setup ครับ แล้วรอมันสักครู่หนึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาสักครู่นะฮะ ต้องทำใจเย็นๆรอสักแป๊บ ส่วนบางคนใครคอมแรงๆก็อาจจะไหลไปเลย ไม่ต้องมารอนานอย่างนี้นะครับโอเค พอเราเข้ามาหน้า Welcome แล้วนะฮะ ให้เราเลือก Try นะครับ ไม่ใช่ Install นะครับ เลือกที่ Try นะฮะ แต่อย่างบางคนมี Keygen แล้วเราก็เลือก Install เลยก็ได้ ตรงนี้จะมีหน้า Sign In ครับ ผมให้แนะนำให้ทุกคนปิดเน็ตก่อนนะครับ ตอนนี้ผม install NetBlue ทำการปิดเน็ตนะ โอเค Sign In ไป มันจะขึ้นมา อะไรเนี่ย Please connect to internet and retry โอเค เราไม่ retry นะครับ เรา Sign in later ไปเลยครับ ครับ กด accept ครับ ตรงนี้จะมีให้เลือกครับ 64 บิตกับ 32 บิตนะฮะ หรือบางคนยังเลือก 86 บิตอยู่ โอเค ตรงนี้ language เราไม่ต้องไปสนใจครับ location เราก็เป็น C Program Files Adobe ตามเขาเลยครับ ในจุดนี้ผมจะไม่ลงตัว 86 บิต เครื่องผมเป็น 64 บิต ผมจะลงตัว 64 บิตตัวเดียวเลย โอเค ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ผมก็กด install ก็รอเวลามันตรงนี้สักครู่จนกว่ามันจะถึง 100% นะครับ ดูเปอร์เซ็นต์กันได้ที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ใช้เวลากันสักพักนึงนะครับทำใจเย็นๆรอสักครู่หนึ่งในจุดนี้ก็จะมีเวลาบอกมาให้นะครับ ว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ about 6 minutes โอเค ผมก็รอประมาณ 6 นาที ท่านผู้ชมก็รอดูกันสักแป๊บนึงนะครับ ในจุดนี้ผมจะไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจรอแล้วไม่อยากรอดูแล้ว ให้กอไปจนถึงเวลาที่เสร็จแล้วได้เลยนะครับ เพราะจุดนี้ผมไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมแล้ว ผมก็ได้แต่รอ7นาที ผมไม่ได้ตัดต่อวิดีโอคลิปให้นะฮะ ให้ท่านเลือกเลื่อนเอาเองเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ตัว crack แค่นั้นนะคะ ได้ตอนนี้เราก็ close ออกไปได้เลยครับ ปิดไปเลย แล้วก็ไปได้ crack กันเลย ผมได้ crack นะครับ ของผมลง 64 บิตไป ผมก็เข้าไปที่ 64 บิตนะ แล้วทำการ copy ไฟล์มันนะครับ แล้วตอนนี้เราจะเข้าไปที่ location มันที่ตอนแรกนะ ที่มันขึ้นมาว่า อยู่ที่ Drive C Program Files Adobe นะครับ แล้วก็ Photoshop CC พอถึงหน้าโฟลเดอร์นี้ให้เราทำการวางครับ แล้ววางทับมันไปเลย อย่างบางคนนะฮะ ลงตัว 86 บิตนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่หน้า Program Files หน้านี้ครับ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะอยู่ในหน้า Adobe CC หน้านี้นะครับ ให้เราวางทับไปเหมือนกัน ก็จะขึ้นหน้าคล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้เราลงโปรแกรมเสร็จแล้วครับ ให้ทำการออกนะครับ ไปอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อป โปรแกรมจะอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับให้ทำการคลิกเข้าไปครับ เช็คดูครับว่า crack ผ่านหรือเปล่า รอสักครู่นะครับ โอเค ถ้าเข้าหน้านี้แล้ว เปิดขึ้นมาไม่มีข้อความอะไรขึ้น แปลว่าโปรแกรมได้ทำการ crack สมบูรณ์แล้ว วันนี้ก็ขอจบการรีวิวหรือการ setup การสอนการติดตั้งโปรแกรม Photoshop CC แค่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม